แคทข้างหน้าเรา ยังไม่มีคำสั่งนะครับถือว่าวันนี้ น้องธินกรขึ้นไปดูข้างบนแล้วเป็นยังไง เราไม่ทราบเราคงไม่มีหน้าที่ไปล้วงไปแงะดู นะครับ เชื่อว่าอาจจะมีระดับอธิบดีอยู่ข้างในหลบมุดหัวอยู่ข้างใน ก็ปล่อยท่านไปให้ท่านดมขี้ดมเยี่ยวอยู่นั่นแหละ จะปาระเบิดเรา ขบวนท้าย เพราะฉะนั้นการให้หนักอยู่เริ่มกันทาง กันทาง จะติดบ้างไม่ว่ากัน เอ เออ
พี่น้องจะต่อทะเบียนรถรอต่อพร้อมผมนะผมก็ยังไม่ได้ต่อเหมือนกัน
อ่า คือภาษากายที่ท่าน
ผมก็ขาด
หัวแขน พรุ่งนี้เราจะมาตรวจการบ้าน ขอบคุณพี่น้องที่สัญจรไปมาเอาให้ทุกเดียวครับ
ท่านสจธนากับท่านราเชนเข้าไปดูตามอาคารนะครับที่เขาผังราชการเพื่อนเราไว้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรใหม่ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเมื่อไหร่อ่ะ
อบรมนี้ก็คืออบรมไปพัฒนาประเทศอะไรของคุณก็ไม่รู้อะเราขอให้งด
ไม่เอานี่เปิดดิเปิดเลย มันไม่มีผมไม่มีกุญแจ ไม่มีแต่ผมมีกุญแจตัด ไม่ไม่ไม่รอแล้วครับไม่รอรอมานานแล้วครับ
เออนี่ เหลือให้ความ ให้การสนับสนุนเราท่านก็จะมีวันนี้เพราะประชาชนได้
โรงอาหารบานเรามาดีครับเรามาดีไม่อยากรู้ว่าคุณทำงาน
ถ่ายทำไมอ่ะ โอ้โหผมไงเอาต่อไหมอ่ะต่อไหม ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องหนีครับไม่มีอะไร อะไร
ออกพรุ่งนี้ ปีนออกนะ